Let's play game with friends for fun. It doesn't have to be really good. If you are good and play but you don't have any friends, you don't have to good be better. เล่นเกมให้มีความสุขกับสหายร่วมรบ สนุกกับสหายร่วมรบ ไม่ต้องโหดมากคมมากหรอก ถ้าเกิดเล่นเก่งแล้วไม่มีสหายเล่นด้วยอ่ะมึงอย่าเก่งเลยดีกว่า ไงกูเทมาเพื่อน
Battle Royale. All right, soldier, mark a drop point for your team. That looks good. What Gas is closing on your position. Suggest you get moving.
มีคนเป้าวะโอ้มีว่ะบอม ไม่ได้ลงโกดัง
Enemy dropping into the A O.
โอ้ยลงบ้านนี้เต็มเลย
All targets.
แต่ก็
Right there.
ไปแล้วกู
เปิดประตูมาแล้วน่ะ ได้อาทิตย์ตายแต่ว่ามันตายตัวหนึ่ง ตาย
เฮ้ย อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างในสวยเพื่อนไอ้เหี้ยกูลูกซองยิงแม่งไม่โดนเฉยเลยสองนัดงงเลย เออเลยเหี้ย ปอกให้กูปั๊มเลย
มึงโดนนี่ยิงเหรอไอ้อะไรนะไดเมติปะ
ไอ้เหี้ยไอ้ เออแล้วเราลูกซองยัดไอ้เหี้ยกูยิงลูกซองไหนมันสองนัดไม่โดนระยะเนี้ยระยะหน้าประตูกับตรงที่มันอยู่อะ
ไอ้ปอม
ฮะว่า
นิวเจนที่มึงลงเนี่ยเปิดไหนวะ
น่าจะยังไม่เปิดเลยเลยนะ เล่นนะเล่นนะ
น่าจะเล่นแหละ มันไปทำคอนเทนต์ได้สตรีมได้ บูมได้เกม
มึงไม่ลองไปเล่นเซิร์ฟนอกก่อนวะ ระบบอะ
มันไม่มีให้เล่น
ระบบไม่ต้องเล่นโอ๊ยกดเก็บผิด เกมต้องเล่นเป็นตีเลยนะเว้ยเล่นคนเดียวไม่ได้เฮียไม่เหมือน อาร์ เอ็ม
โอ้วเอ็มกูก็เริ่มเล่นกันเป็นตี้อย่างแรก
ขาย
มันตัวคนเดียวได้
ขายของได้กูก็เล่นอ่ะแค่นั้นแหละไอ้สัตว์
ไม่รู้ระบบขายของมันรู้เลยว่าระบบเป็นตลาดกลางเว้ยแต่ว่า
ปอมส้มแล้วปอมส้มแล้วกลับขึ้นมานี่ก่อน
แต่ทาง อาร์เอ็มอะไร
มันเป็นตลาดกลางแต่ว่าอยู่ที่ว่ากูไม่แน่ใจว่ามันเป็นแบบไหนไง
เอาเหลืองแล้วอ่ะ
แบบถ้าเป็นเหมือนคาบาวหาตังค์ได้แน่นอน แต่ถ้าไม่ใช่เหมือนคาบาวอะยาก อย่างคาบาวเวลาตั้งขายของมีชื่อไง แต่ว่าไอ้เหี้ยนี่มันถ้าเป็นระบบแบบตลาดกลาง แบบ อาร์ เอ็ม อะยากที่ว่าต้องมีแมวเขียวอะ
ปอมโหลดเอาดิ
ไม่มีสิทธิ์ เรียบร้อยเก็บไม่ได้
ซื้อเกาะด้วยชุดหนึ่ง มีคน
เอาแบ่งกันไปก่อนใช่
มงกุฎ ยุทธงนะตอนแรกเห็น มันไปเก็บที่อะไรมาเนี่ย
เอาไพลานเก็บผิด
สมแล้วแสดงว่ามันอยู่ข้างหน้ากูนี่แหละ ตี้บาลตี้อ่ะ ไอ้นี่เหรอวะโกดังปะวะ
ยู เอ วี เลยเฮียตังค์ไม่พอ ขวาคือรถเอาใกล้ๆเลยนาย นี่แหละบาร์ตี้มึง โอ้โหเฮ้ยโดดลงมามันโดดมันมันมีคนขี่ฮอโดดอ้าว แป๊บนึงแป๊บนึงเธอ มีอีกตัวนึงไหน อีกตีอีกตัวนะอีกตัวนะ ฮัลโหลว่าเออ ว่าไง อ๋อก็พูดว่าอะไรล่ะเมื่อกี้ อ๋อก็ใส่ออกมาข้างนอกไง
หมดไหมเนี่ยหมดแล้วใช่ไหม
ยากินก่อนอาหารยี่สิบนาที ยัง
You eliminated the most wanted target. Good job.
อ๋อ ยากินก่อนอาหารยี่สิบนาที
เอ้าเยี่ยนี่มาจากไหนเนี่ย
แล้วแก้อักเสบ
ข้างล่างไหน
ดาวตัวหนึ่ง ลองซ้ายตัวหนึง สวย
กูเกือบตายเหมือนกันนะเมื่อกี้
เอาเกาะนี่เอาเกาะสองอัน สามอัน
ตังไปเออตังไปที่กูก็ได้
มา เก็บบอตตี้
มี ยู เอ วี อยู่เดี๋ยวเก็บบอลตี้ก่อนแล้วกัน เฮ้ย
ฮะ ไอ้บอตตี้น่าจะอยู่ไม่ใช่อยู่บนหัวหรอวะ ที่อะไรงงไปหมดแล้วเนี่ย
บอลตี้ตัวแดงป้อมอยู่ข้างหน้า
Hostile dropping into the area. Watch the skies.
โอ้ยเหี้ยขวายิงอีกเมื่อกี้
ขวาไหนวะ
นี่ข้างบนบนเทนปล่อยไหมปล่อยปล่อยปล่อยไหมเอาเอาหลุดเอาก่อน
ตัวหลดตัวเอ้ย ตัวเนี่ยเราอ่ะมันคือนี่
ก่อนจะแตกก่อนจะแตก ก่อแตก โอ้โหโลมากมาก ดันหนีไปแล้ว
Losing ground.
อ้าวเหี้ยโดนระเบิดนายตายเฉย เฮ้ยนายยิงกู
บนเทนบนเทน จริงเหรอ ตึกสูงอีกแล้วตึกสูงกูก็ไม่อยากเล่นอ่ะไม่ชอบอ่ะ
แถมรอวงแล้วนะ
ไม่มีเส้นที่มันดีๆกว่านี้หรอวะ นี่ทูเปอร์มาแล้วปอม
ออกมาข้างนอกแล้วเหรอ
เออ
ขึ้นรถ
กูน่ายิงมันก่อน
จอดนั่นน่ะจอดนั่นน่ะ ดาวหนึ่ง
ลอง
เดี๋ยวตัวขวาไปไหนไม่รู้
มองโดนทนายยิงนะมึงอ่ะ
เออตัวขวาอยู่นี่ ไม่รู้เพื่อนมันมีแปดหรือเปล่านะ ไว้
มีโทฟี่ด้วยสัตว์ มีกรอบแปดป่ะมึงอ่ะ
หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
โอ้โห รีบไปเลยรีบไปเลยเร็ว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 
ตัวเดียวน่ะ
เบาไอ้นั่นเปล่า
จะเอาไปมึงจะไปไหนอ่ะ
จะเอาปะล่ะเอาก็เอาไป
ไม่ไม่มันติดกับตัวนี้มันเข้านี่ไปแล้วไม่ทันแล้ว ขึ้นตึกไปแล้ว ตึกยาวมีเลย
เข้าอุโมงค์ปั๊มก่อนไอ้สัตว์
เอาเหี้ยกดผิด แพ้
โอ้ยปวดขาว่ะ
พวกโซนบ้านแม่งก็ขยับ เฮ้ยชุบชุบหน้าเราชุบ
ไม่ทันแหละไอ้เหี้ย น่าสงสารเขานะครับ
นายได้คิวเฉย นี่ กล่องไม่แตก
อุ้ยอุ้ยก่อแตกก่อแตก หนาวตายเลยโดนแอดได้แอซิด
อ่า
ตรงนี้มีติ๊กส้ม โอ้เอตัวนี้อากูหมดวะ
ซื้อกล่องเลยมันเยอะ พอป่ะ
ไม่เอาไม่เจออะ แบ่งมาดิล่ะแบ่งมาหน่อยดิ
แบ่งละเงินกูต้องเจ็ดพันเนี่ยเอาไปเอา
ไม่เผื่อคุกมั้งเหรอ
ไม่รู้อ่ะกูขี้เกียจเผื่อ ก็สี่พันไงกูเผื่อแล้ว ที่ตึกยาวไม่ลงมาแล้ววะ
นี่มาแล้วนี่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 
เอาวงดี ไหน เอาดิเอาดิ
ยิงกูเมื่อกี้ไอสัตว์รอมึงอยู่ ไปไหนละ
เดี๋ยวกูแอร์ซ้ายเดี๋ยวกูแอร์ซ้ายรอดักยิงเลยตรงหิน
เออเออ กูรอมึงอยู
ตาย่
ไอสัตว์ กูรอมึงอยู่ เนี่ยกูบอกแล้วอย่าเพิ่งซื้อ เอ็ม สิบสาม ว่ะ
คืออะไรวะ
กล่องกระสุนไง ยิงมัน
ก็เอ้ามึงก็เก็บไว้ไง นี่ก็มันเยอะมึงดูเงินเนี่ยเอาแบ่งไปเงินอะ
เกมเล่นปืนควยแล้วมันวะเนี่ย รวยนักไอสัตว์สรุปไปวิ่งไปโดนเขาดักตีคืนเรียบร้อย game over ปอมนี่เรายังเราเข้าคุกกันบ้างยังเนี่ย
ยัง
เย็ดแม่ แป๊บนึงนะแป๊บนะกูห่างนะ
มีคนยิงเฮ้ยตึกตึกมี ดาวดาวดาว
สวยสวยสวยเล่นไปเล่นไปเล่นไป
ชุบยังวะ เฮ้ยกูโดนซ้ายตัวเองอ้าวเนี่ย
เจ็บอีกตัวเจ็บอีกตัวเจ็บอีกตัว
แป๊บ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  เอาให้ดาวให้ได้อะ
รอก่อนรอก่อน ก่อแตกอุ้ย
ตัวตายตัวตายรอให้หน่อยรอให้หน่อยรอให้หน่อย
นิดเดียวเชียว สวย เอ้ยสายสายมึงอะสายมึงแอร์ตายใส่กูมันแอร์ตายใส่กู สวย เคี้ยมันโดนกูแบบ จุกอะเมื่อกี้ ทีวีมีด้วยตอนแรกอะ
ยังอยู่นะ เฮ้ยขึ้นไปไหนวะมึงอะ มาแน่ไต
ไว้ตีนึงโหกูนึกว่าเสียงมึงเฮี้ยดีนะ
วะ ตกใจมากโอ้ ลองบนหัว
บนหัวไอ้เฮี้ยนี่เปล่า
ไม่รู้
เฮ้ยบอมหลังกู
ชิบหายกูวิ่งมาแล้ว
ล็อกหน่อยล็อกให้หน่อยล็อกให้หน่อย
โยนโยนตันอยู่โยนตันอยู่ไม่โดนไม่โดน
โอเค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 
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา โดนตรงไหนเนี่ย
ข้างหลังข้างหลังมันต้องวิ่งมาข้างหลังข้างหลัง
ไว้
สวย อยู่ไหนวะ
บนเขาบนเขาบนเขานี่วิ่งใต้ตีนวิ่งใต้วิ่งใต้เนินวิ่งใต้เนิน
ไม่มีเกาะเพื่อนขอหน่อย
มันมันบวกกันอยู่มันบวกกันอยู่เอาที่กูเอาที่กูเอาที่กู
ขอหน่อยขอหน่อย
โยนของเกาะก็ได้นะไอ้เหี้ยกูว่า
โยนเลยโยนเลย
บวกอยู่ซ้ายขวาเลย
ใจเย็นใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน จะขึ้นทางไหน ขึ้นซ้ายได้นะเพราะ
ขึ้นขวาขึ้นขวา
เฮ้ยสายซ้ายเราเคลียร์แล้วนะเว้ยมันจะไม่มีหลังเราแน่ไง
เนี่ยระเบิดปามาอยู่เลย เฮ้ย
น่ะเห็นปะมึงโดนหลัง
ไว้ขวาไว้ขวาไว้ มึงขึ้นซ้ายไปเลยเดี๋ยวกูเล่นขวานั่นนะ
บนหัวกูบอม
เออกูบอกแล้วว่าขวามันมี เออเหลือเหลือเหลือสองสองเหลือสองสอง เฮ้ย มึงเห็นบ้างมึงเห็นสปอตป่ะ เฮ้ยกูตกเขาว่ะ
ตัวตึงตายตัวนึง
เออเฮ้ยเจอตัว ดาว สุดหมดว่ะสวยแชมป์เหี้ย
เย็ดแม่แชมป์ว่ะ